สวัสดีด้วยนะฮะ เออ วันนี้เราพบกับการเกมเช่นเดิมนะ
เริ่มหรือยังเนี่ยเริ่มหรือยังเนี่ยเริ่มแข่งกันหรือยังครับ
เออผมตายแล้วฮะ
ไอ้นั่นครับนั่นคือการบั๊กครับ และอีก
เริ่มแข่งกันหรือยังครับ
นี่คือการบั๊กกันนะฮะ เขาบั๊กแอบครับ เอาแมนลงมายังไง เอ้ยซันลงมายังไงเนี่ย
แข่งกันหรือยัง
อ่า ยังครับ เดี๋ยวเราเราจัดกิจกรรมบั๊กกินเกียนกันก่อนนะฮะ
อย่ายิงนะอย่ายิงนะ
เอ้ยตากล้องขอขึ้นตากล้องขอขึ้น
โอ้ผมขอบักก่อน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 
ตากล้องขอขึ้น ตากล้องขอขึ้นก่อนครับ ตากล้องอยากจะรู้อะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนโดนผีอะแม่งอย่างอย่างฮาเลย
กระโดดด้วยครับ กระโดดนั่ง กระโดดย่อ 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 โอเค เดี๋ยวแล้วแต่นี่ก็คือความความพิเศษของบัคนะฮะ โอ้โหพระเจ้า เฮ้ย
ความพิเศษก็คือมองทะลุท่อได้นะครับ
ว้าว มันช่างสวยจุงเบย
เราจะรู้ว่าศัตรู ลอยได้
นี่ครับ สวยจุงเบย นี่คือสภาพบัคครับ
ดูคนโดนผีดิช่องย้อนอะ
โห มันช่าง หืมแปลกไปอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบสเบสเบสดูให้ด้วยว่าท็อปอยู่ไหน
ท็อปมันอยู่ในท่อ มันกำลังโผล่ขึ้นมา ตาย
<laughs>
นะครับ
อ่า
การรีวิวการบั๊กก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ก็
เราจะดูว่า บั๊กมันเป็นอย่างนี้กันนี่เอง